Bangkok Thailand summertime
ปาริดาเป็นคนเลี้ยงง่ายค่ะวันๆไม่ค่อยกินอะไรหรอกขนมปังก็ไม่กินกินแต่ข้าวจ้ะต้องข้าวหอมมะลิเท่านั้น ข้าวนี่คืออาหารหลักของคนไทยไม่ว่าจะข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนะโอ้ยหิวแล้วหิวแล้ว กินเยอะๆช่วยชาติ ช่วยชาวนา ถ้าร้อน น้ำมันใส่ปล่อยให้ร้อน น้ำมันร้อนไหลขึ้นไอโล ดูแล้ว เป็นตาแสบมากน้อง
ใครชอบกินผัดกะเพรายกมือขึ้น ผัดกะเพราแม่ปาริดาต้องกระทะมันไม่ไหม้หน่อย
นะ มันเป็นของเกรดของเกรดเนาะแต่มันแห้งนะเปียกน้ำมันถ้าที่ไปสั่งผัดกะเพราหรือผัดเปียกให้ พี่น้องเบิ่งกระทะเบิ่งกระทะกระทะกระทะใช่ป่ะเจ้าพี่
ราด โอ้ยมาหลายแท้ที่จะกินเบิดว่าเบิดก็บ่ยากดอกพี่น้อง ข้อยก็กินซ้ำได้นี่ เนาะ บ่ยากจักเม็ดว่าแต่มันให้มันอิ่มไว้ก่อนพี่น้อง เนาะ มาซูมใกล้ๆเพื่อความน้ำยายใหญ่พี่น้อง ลองเจริญอาหาร กะเพราหมูหน่อไม้ดอง โอ้โหสุดแซ่บเลย มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ หวังว่าท่านคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจเจริญอาหารกินข้าวอร่อยนอนหลับกันทุกท่านแล้วก็ขออภัยท่านที่ไม่ค่อยจะมีอาหารการกินเนาะ มันก็เป็นบางช่วงของชีวิต เราเป็นช่วงต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ช่วงพอจะมีกินหรือตอนนี้ลูกต้องเลี้ยงเราแล้ว อ่ะก็ว่ากันไป นะเราเลี้ยงลูกมาจนโตลูกก็เลี้ยงเราใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดา Bon appétit. กินข้าวกับปริดาเด้อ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 โอ้ยมาเอิ้นหลายรอบแท้ ก็ฮู้ว่าไปก็มาบ่ได้นี่ล่ะจังเอิ้นแม่นบ่ถ้ามาได้นี่ข้อยสิเงียบๆเด้อักกินเงียบๆผู้เดียว แม่นบ่ แซ่บเด้ วันนี้ดีหน่อยได้หน่อไม้ดองตอนใหญ่ ดูไม่ใช่ถ่ายได้อีกจักหน่อยไหมพี่น้อง เมมเต็ม กินไข่กินไข่กินไข่ ทักษะมือหนุ่ม <laughs> เมมมันเต็มพี่น้อง ลองใช้อีกเครื่องถ่าย อันนี้เครื่องนี้ ภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไปได้ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมกันน่ะ เนาะ เดี๋ยวไปแก้ไขก่อน Thanks so much, my friend. Thanks for your support. My memory full นะ I try to make video, okay? See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.